คลิปนี้ต่อมาจากไลฟ์ทุกๆวันพุธและวันศุกร์เวลาหนึ่งทุ่มครึ่งถ้าอยากเป็นส่วนหนึ่งในไลฟ์เราก็มา enjoy กันได้นะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กด sub หรือไม่ว่าจะคอมเมนต์กันเยอะๆเนี่ยก็ได้นะครับ คนจะได้เห็นคลิปนี้กันได้เยอะขึ้นนั่นเอง ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูคอนเทนต์ของเราในวันนี้กัน let's go โอเคก็เข้าสู่คอนเทนต์หลักของเราในวันนี้นะทุกคน วันนี้เนี่ยอย่างที่เราได้บอกกันในปกคลิปนะฮะ ผมจะเอา Raiden แล้วก็ Ayato นะฮะมาลง Abyss ในรอบนี้เพราะว่าเนี่ยมันเป็นรอบที่ตู้กาชาเนี่ยมันอยู่หน้าตู้พอดีเนาะสองตัวนี้นั่นเอง แล้วคราวนี้เราจะมาดูกันว่าเออสองตัวเนี้ยถ้าเราเอาไปลง Abyss ใน patch ที่มันอยู่ในตู้เนี่ยมันจะลงได้จริงตามที่เขาขายไหม คือความจริงเนี่ย buff มันยังไม่ใช่ buff ที่มันเหมาะที่สุดกับสองตัวละครนี้หรอก มันบอกว่าถ้าทำปฏิกิริยากระจายใช่ไหมความแรงคีอ่ะมันจะเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งดูยังไงยังไงแล้วเนี่ยไอ้เจ้า buff ตัวเนี้ยมันก็เหมาะกับสคารามุสหรือว่าเวนเนเลอร์มากกว่า ซึ่งเราจะมาดู monster ของห้องทั้งสามห้องของชั้นสิบสองก่อนก็คือข้างบนเนี่ยมันจะเป็นบอสใช่ป่ะไอ้บอสรูบิกอะแบบหินหินอะเออผมไม่รู้ว่าจะเรียกว่าอะไรดี แล้วก็มีพวกมอนกิกกี้โง่ๆที่ก็หนาๆอยู่นั่นเอง ห้องต่อมาก็จะเป็นม่อนเจ้าตัวนี้นะฮะ ตัวสามเหลี่ยมที่มันหายตัวได้นะฮะผม แล้วครึ่งล่างเนี่ยก็เป็นบอสหมาป่าด้วยที่ต้องใช้ตัวหินนั่นเอง แล้วห้องที่สามเนี่ยข้างบนก็จะเป็นบอสไก่ของเรานะฮะ ไก่ย่างของเรา <laughs> แล้วก็ห้องล่างเนี่ยเป็นบอสหินนั่นเองไม่ใช่บอสดิมันเป็นม่อน มันเป็นหมาหินต่างๆนานาเอาเป็นว่าสรุปง่ายๆเลยเนี่ยก็คือห้องบนเนี่ยเราจำเป็นต้องใช้อ่าธาตุสายฟ้านะฮะในการเอามาเล่นมันจะได้แบบเคลียร์ง่ายขึ้น ส่วนด้านล่างเนี่ยถ้าให้ดีเนี่ยเราต้องเอาตัวหินเข้ามาเล่นนั่นเองเนาะก็อย่างเช่น ถ้าเป็น patch เก่าเนี่ยเป็นตู้เก่าใช่ไหมเขาก็จะใช้เป็นห้องบนเป็นเวนเดเลอร์แล้วห้องล่างก็จะเป็นอิโต้แต่ว่าใน patch นี้เนี่ยมันต่างกันออกไปนะฮะมันยังไม่ได้อัปเดตมาเดี๋ยวเราจะมาจับจับแบบเราจะมาจัดทีมกันดีกว่านั่นเองสวัสดีปีใหม่นะครับพี่ขอบคุณมากครับทันสวัสดีปีใหม่เช่นกันนะสวัสดีปีใหม่ทุกคนเลยนะครับผมยังไม่ได้สวัสดีปีใหม่ทุกคนเลยเดี๋ยวผมจะลงคลิปสวัสดีปีใหม่อีกทีนึงแต่ว่ายังไม่ได้ทำเลย <laughs> มาผมว่าต้องมีเบนเน็ตอีกตัวหนึ่งอะตัว heal แรงๆเลยถ้ามีเบนเน็ตขนาดนี้ก็ต้องมีเป็นอย่างนี้แล้วป่ะเออเป็น National อ่ะอืมน่าจะ work นะมีจงหลีตัวเดียวก็น่าจะเฟี้ยวแล้วแล้วก็ซิงชิวแล้วกัน <laughs> ซิงชิวก็ฮิวได้นะอย่าว่าอย่างนั้นนะอย่าว่าอย่างนู้นอย่างนี้เลยซิงชิวก็ฮิวได้ถึงแม้จะฮิวนิดเดียวพอแต่ผมก็ก็ถือว่าโอเคแหละ
裁きの雷。
ลองดูเผื่อ work ครับ
奥義。
ไม่มีเบนเน็ตแล้ว damage เราอาจจะลดมา
情動を解放ここより
ระดับ
寂滅の
หนึ่งเลย
て
อืม
ที่เราเล่นแบบ safe safe ก็พอ พยายามหลบมอนนะฮะ เออ เจ็บ
โอเค ตัวไหนตัวนี้ใช่ไหมโอเค อู้ช อืม อืม อุ้ยลืมไปเลย ใส่อาวุธให้ซิงชิวผิด โอ้ damage ขี้โมมาก Raiden ซีสอง ใช่ไหม โคตรตึงเลย
เออตายหรือยังเออโหยเออโอเคตายแล้ว
มา คือห้องเนี้ยความจริงมันเป็นห้องของ patch เก่าใช่ไหม แล้วมันเอามาขายอิโต้อะ ฉะนั้นมันก็เลยต้องมีแบบทีมหินนั่นเอง ทีมหินจะเล่นง่ายมากสำหรับห้องนี้ อืม อืม อุ๊ฟ โอเค ต่อไป มา ความขี้โม้ของ damage Raiden น่ะ มันยังไม่จบหรอกนะ อืม อันนี้แบบ ปาดไปเลย โอเค อืม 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 ซิงชิวเราก็เฟี้ยวฟ้าวเหมือนกันนะ โอเค มา เข้าสู่ห้องที่เราทรหดกันสักที
ตีไม่โดนตีไม่โดน โอเคหลบได้เฟ้ยไอ้โง่เจ้าหมาโง่แกทำฉันดูแย่ อืม
โอเค ใส่ไปเลย ต่อให้เราจะตีไม่โดนก็ตาม <laughs> ใส่ไปก่อนดีกว่า
เออ นี่ไง มัน มันนอนแล้ว จัดไป damage แบบเบิ่มๆ โอ้
ผมว่ามันใกล้เข้า stage สองแล้วแหละ เข้าแล้วเหรอเนี่ย เออ เตรียมรอได้เลย <coughs>
มาเร็ว อือ ulti ไปเลยดิ นี่แน่ อ๊ช หลบทัน โอ้ อะ
โอเค แกไม่รอดแน่ เจ้าหมาน้อย
師匠の技を食らいなさい。
อืม โอเค เรียบร้อยนะครับผม ผมว่ายังไงก็ มีโอกาสผ่านสูงว่ะ โอเคมา ต่อกัน อืม อืม อุ้ย Raiden โอ้โห เก็บไม่ทันเลยแต่ไม่เป็นไร อืม อืม โอเค ไม่เป็นไร ไหวอยู่ เออ โอเค เวลาเราเหลือๆ เหมือนเสียใจอ่ะ นั่นมันเสียใจเหลือๆ เคยฟังกันป่ะ <laughs> เพลงเก่าไปไหม อื้อหือ เกือบครบแล้ว ครบพอดี ฮึ อืม โอ้โห บอกเลย damage เบิ่มๆอ่ะ อืม โอ้โห เฮ้ย ผมว่าผ่านว่ะห้องเนี้ย อื้อช ผมว่าโอกาสสอบผ่านสูงนะฮะ จานต้องให้ผ่านแล้วแหละจาน เออ ถ้าไม่ให้ผ่านห้องนี้ผมฟ้องผอนะจาน เอ๋ย อุ้ยอุ้ยโอ้ โลหาย
熱々でしょ。
จบเลย <laughs> จบแล้ว
เอ้ย เชฟเดอะแบกเชฟเดอะแบก ผมไปก่อนนะพี่ยูกิโอเคครับไว้เจอกันนะครับผม ไม่เป็นไรเชฟแบกต่อเชฟอีกนิดเดียว
เชฟหมี ผ่านแล้วครับผม บอกเลยว่าเชฟ ห้องนี้ Ayato ไม่ได้แบกเลย แต่ว่าเชฟแบก แต่ก็นั่นแหละ คือมันก็เป็นกิมมิคของทีมนะ มา ก็เดี๋ยวเราจะมาสรุปกันนะครับว่า ใน สองตัวละครเนี่ย Raiden Shogun กับ Ayato เนี่ย มันดีไหมสำหรับ patch นี้ ผมก็มองว่าตัวนี้เนี่ย เอาตรงๆนะ คือมันยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนาะ อย่างเช่น ห้องบอสหมาป่าที่เราเล่นผ่านมาแล้วก็ ไอ้ตัวพวก monster หมาหินอะไอ้พวกนั้นอะมันแบบมันตึงมือมากทุกคน เพราะว่าตัวหินที่เราจะใส่มาในทีม Ayato ได้เนี่ย มันมีตัวเลือกไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ อย่างเช่น เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ โอเค อันนี้คือทีม Ayato ที่ผมใช้นะ ก็คือเป็นทีม Hyperbloom นั่นเอง แต่ว่าถ้าจะใช้ทีมอย่างอื่น เช่นทีม National เนี่ย ก็ได้ แต่ว่าตัวเลือกคาซึฮะของเราเนี่ย จะเลือกไม่ได้ เพราะว่า เราเอาไปไว้ในทีม Hyper Carry เรียบร้อยแล้ว นั่นเองนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย อีกทีมหนึ่งที่เราสามารถใช้ได้เหมือนกันก็คือทีม Tracer นั่นเองก็คือเป็น เบโด กับฟิชแต่ว่าข้อเสียที่เราจะเอาเบโดกับฟิชมาเนี่ย ก็คือเราจะไม่มีตัว heal นั่นเอง เพราะว่าห้องเนี่ยหมาป่ามันตีทะลุเกาะทุกคน ก็คือมีจงหลีมาก็คือแบบไม่ค่อยเท่าไหร่หรอก มาส่วนทีม Raiden Shogun เนี่ยดีไหมผมถือว่าดีมากเลยโคตรดีของโคตรดีอ่ะคือแบบเท่าที่เห็นนะ อย่างเช่นที่เราเห็นเห็นไปเมื่อกี้ใช่ไหมคือแบบ ulti ครั้งเดียวคือมอนหายเลยอะไรเงี้ยถึงไม่หายก็แบบเลี้ยงไม่โตอ่ะเออ ก็ถือว่าดีนะฮะสำหรับทีม Hyper Carry หรือจะเล่นเป็นทีมอื่นก็ได้เช่นทีม National นะฮะก็คือเป็น ไหน นี่ อันนี้เอาเซียงหลิงมานะฮะอันนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันแต่ว่า ผมมี ซี สอง แล้ว ผมอยากจะเล่น Hyper Carry แล้วก็มีซาร่าซีหก
お前と共に戦おう。
ก็ใช้ได้เหมือนกันนะฮะ สรุปก็คือถ้าจะเปิดเนี่ย เพื่อเอามาเล่นเป็น meta เนาะ ถ้าเราแบบไม่ได้อวยใครเลยอะไรอย่างเงี้ย แล้วอยากจะเปิดเอามาเล่นเป็น meta มีติดทีมเนี่ย ผมว่าณปัจจุบันนะณ patch เนี่ย เปิด Raiden จะคุ้มกว่า Ayato ก็คือถึงแม้ว่าจะเป็น Raiden ซี ศูนย์ ก็ตาม คุ้มแน่นอน คุ้มกว่า Ayato แน่นอน แต่ว่าถ้าคุณอยากจะเอาธาตุน้ำมาเล่นเนี่ย เพื่อมาเล่นกับทีมที่หลากหลาย อย่างเช่นทีม National หรือว่าทีมอ่า Hyper Bloom อะไรอย่างเงี้ย และต้องการตัวแปะน้ำเป็น Ayato อะไรเงี้ย เปิด Ayato มันก็ดีเหมือนกัน ส่วนเรื่องตัวละครต่างๆเนี่ย เอ่อ อุ้ย ขอบคุณชินปีด้วยนะครับผมสำหรับสมัคร member ในเดือนนี้นะครับผม มา ต่อต่อสำหรับพวกข้อมูลตัวละครเนี่ย บางทีผมอาจจะทำคลิปลงนะ เป็นสรุปแบบแบบโคตรสรุปเลยอะแบบคนไม่เข้าใจตัวเลขตัวอะไรในเกมเกนชินเนี่ย ก็เข้าใจได้ง่ายๆ แล้วก็เอาไปปั้นตัวละครได้นั่นเองเนาะเป็นประมาณนี้แหละทุกคนสำหรับทีมนี้ก็ถือว่าโอเคนะ คือถ้าเราเอาทีมที่มันดีที่สุดของ Ayato ไปลุยเนี่ย มันก็น่าจะโอเคกว่าอยู่แล้ว แต่ว่าตอนแรกผมดันทุลังเอาเบนเน็ตไปห้องบนเองเนาะ แต่ก็นั่นแหละ ที่เวลามันเหลือก็เพราะว่า Raiden แบกด้วย ซี สอง นี่แบบแบกของจริง เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าใครอยากได้ damage แบบเวอร์ๆในเกมเลยอะ Raiden ซี สอง คือตอบโจทย์มากๆ มากๆๆๆๆๆเลยนะฮะ ก็ประมาณนี้แหละสำหรับคอนเทนต์ลง Abyss ด้วย สอง ตัวในวันนี้นะฮะ